เรื่องต่อไปเรื่องที่5ครับสายของคุณเอกกี้พร้อมเป็นที่เรียบร้อย คุณเอกกี้ที่เคยมาฝากประสบการณ์เกี่ยวกับอ่างเก็บน้ำแห่งหนึ่ง ครั้งนี้เขาจะกลับมาแชร์ประสบการณ์ที่เป็นเรื่องต่อเนื่องให้ได้ฟังกันครับใช้ชื่อเรื่องว่าอ่างเก็บน้ำกระชากหวีดภาค2ครับ แล้วตอนนี้อยู่ในสายกับผมเป็นที่เรียบร้อยเรามาลุยกันที่เรื่องของคุณเอกกี้กันต่อเลยครับสวัสดีครับคุณเอกกี้
สวัสดีครับพี่แจ๊ค
นะฮะคุณเอกกี้หนีผีด้วยตรีนเปล่า
ครับ <laughs> ผม
<laughs> นะครับต้องบอกเลยว่าคุณเอกกี้นี่ก็เป็นอีกหนึ่งคนนะครับที่โอ้น้องๆทุกคนนี่รักมากนะฮะคอยช่วยเหลือน้องๆเรื่องของการ
ขอบคุณมากครับพี่
เล่าเรื่องราวอะไรต่าง
ผม ครับผม
ๆนะฮะ
คือคอเดียวกันนะครับพี่แจ๊คคอเดียวกันสายเดียวกันก็รักรายการจะโพสเหมือนกันนะครับ
โอ้ขอบคุณมากๆขอบคุณที่รักพวกเราเราก็รักพวกคุณทุกคนนะครับ
ครับผม
มาว่าถึงเรื่องนี้ครับผมยังจำได้ฮะเรื่องของอ่างเก็บน้ำกระชากหวีดที่คุณเอกกี้เนี่ยเคยเล่าไว้ นะครับครั้งนี้เนี่ยจะเป็นเหตุการณ์ที่ต่อเนื่องจากครั้งนั้น
ครับผม ครับผมผมเริ่มเล่าเรื่องเลยนะครับพี่
ได้เลยครับผม
เรื่องก็มีอยู่ว่า ทั้งหมดทั้งมวลครับพี่ก่อนที่จะตกปลาเนี่ย
ครับ
ผมก็ต้องไปซื้ออุปกรณ์ตกปลาและก็เหยื่อตกปลาครับผม
ครับ
แล้วก็เป็นประจำที่ผมจะต้องไป ร้านอุปกรณ์ตกปลาร้านเนี้ย เอาเป็นว่ากระชื่อพี่หนุ่มแล้วกันครับ
ครับ
ร้านพี่หนุ่มร้านเนี้ยวันนี้ผมซื้ออุปกรณ์ตกปลาแล้วก็เหยื่อตกปลาเยอะกว่าผิดปกติ
อืม
แกก็ทักมาบอกว่าเอก วันนี้ไงเองซื้อเหยื่อเยอะแยะจังเลยแกเองจะไปตกปลาที่ไหนเนี่ย
อืม
ผมก็บอกอ๋อพี่หนุ่มวันนี้ผมจะไปนอนตกปลากันเต็นท์ครับจะไปเช่าหมายกัน
ครับ
แกก็ถามมาว่าเอกไปนอนหมายไหนหรอ บอกเนี่ยหมายที่ว่าไปประจำเนี่ยพี่ไปกันทุกวันเนี่ยครับพี่
อืม
แกบอกเฮ้ยเอกจริงดิ
อืม
เองไม่รู้ข่าวแล้วอ่างนี้มันแรงนะเอกผีดุนะ
ครับ
ผมก็โอ้พี่ผมก็ไปกันหลายคนครับพี่ก็ถามว่ากลัวก็กลัวแต่ก็มันไปหลายคนอ่ะ
อืม
แล้วพี่หนุ่มทำไมพูดแบบนี้พี่หนุ่มเจอมาหรือยังไง บอกพี่โดนมาแล้ว
อืม
มันก็ตอนนี้ผมก็กระตุ้นต่อมอยากรู้อยากเห็นผมมาผมก็พี่หนุ่มเล่าให้ผมฟังหน่อยได้ไหมมันเป็นยังไง
ครับ
แกก็เริ่มเล่าให้ผมฟังเลยพี่แกบอกว่า
อืม
เอกจำได้ไหมเมื่อประมาณต้นเดือนที่ผ่านมาเนี่ย ต้นเดือนเนี้ย
อืม
มันมี ปลายฝนต้นหนาวทุกปีมันจะมีปลาสวายกินกลางคืน
ครับ
ผมบอกจำได้ที่พี่ผมยังจะมาตกเลย
อืม
แต่ผมหาเพื่อนมาตกไม่ได้แล้วฝั่งนี้ผมไม่เคยมาตก
ครับ
แกบอกว่าดีแล้วล่ะที่เอกไม่มาตกถ้าเอกมาตกเอกอาจจะเจอดีอย่างพี่ก็ได้
อืม อืมอืม
แกก็บอกแกก็เริ่มเล่าเรื่องเลยว่า แกนัดเพื่อน หลายวันแล้วเพื่อนก็ไม่ว่างงานสักที
อืม
มีวันเนี้ยเพื่อนว่างงาน ก็เลยนัดกันว่า4 ทุ่มมาเจอกันที่ร้านนะมาเตรียมอุปกรณ์เตรียมเหยื่อกันไปมาช่วยกันขนของไปตกปลา
อืม
เข้าอ่างแกก็ขับมอเตอร์ไซค์เข้าอ่างมากับเพื่อน เข้ามาหน้าหมายกับเพื่อนครับ
ครับ
แกบอกบรรยากาศที่ตอนเข้าหมายมันวังเวงยังไงผิดปกติ
อืม
แกได้ข่าวมาว่าปลาเข้าหมายแล้วแต่ทำไมวันนี้มันวังเวงจังผิดปกติ
ครับ
ทุกครั้งที่เข้ามาทุกปีมันจะมีคนตกปลามันจะมีรถจอด
อืม
รถปิกอัพมอเตอร์ไซค์จอดและก็จะมีไฟคนตกปลานั่งอยู่เป็นระยะระยะ
มันจะคึกคัก
แต่ ครับผม
ใช่ไหมฮะมันจะคึกคักกว่าปกติ
ใช่ครับผมแต่วันนี้มันวังเวงครับพี่
อืมอืมอืม ครับ
มันเงียบไม่มีใครเลยมันเงียบผิดปกติ
อืม
แกก็สงสัยแต่แกก็ไม่ได้คิดอะไรมากก็ขับเข้ามาและบรรยากาศมันแบบครั่นเนื้อครั่นตัวไงรู้
อืม
แต่ด้วยความกระสันยังจะตกปลา ก็เลย ลงไปหน้าหมายตกปลาเอาอุปกรณ์มาทั้งหมด5ชุดคันเบ็ด
ครับ
หลังจากปั้นขนมปังเสร็จก็ตีลงไปหน้าหมาย
อืม
แกก็มานั่งคุยกันสัพเพเหระทั่วไปคุยนู่นคุยนี่กับเพื่อนแก แกบอกนั่งสักพักหนึ่งประมาณสัก40 นาทีอะ
ครับ
รอกทางซ้ายมือสุดแล้วมันเกิดอาการกระตุกกระตุกแล้วรอกมันวิ่งอะพี่ดังแกรกยาวเลยครับ
อืม ปลาติดเบ็ด
ปลาคือสัญญาณการปลากินเบ็ดครับปลาติดเบ็ด
อืม อืมอืมอืม
แกดีใจพี่โอ้โหแกหัวใจแกเต้นตุ่มตามแล้วปลาเข้าไววันนี้
ครับ อืม
เงียบๆนี้ก็ดีเหมือนกันประมาณนี้ แกก็จับคันเบ็ดตีตวัดสวนไปทันทีเลยฟับ
ครับ
สรุปไม่มีปฏิกิริยาตอบโต้จากปลายคันอย่างใดเลยพี่เงียบกริบครับ
อ้าว อ๋ออ๋อ
แกก็สงสัยเอ๊ะมันเป็นอะไรวะสงสัยปลาคงประมาณว่า คงจะกินแบบระแวงอะพี่คงจะรู้ฉลาดปลาหลายๆปีโดนเบ็ดบ้างอะไรอาจจะระแวงบ้างเงี้ยกินแบบระแวง
ครับ
แกก็ไม่คิดอะไรมากลูกที่สองก็ปั้นไปตีเป็นจุดเดิม แกบอกลูกเนี้ยครับ10 กว่านาทีประมาณ15 นาทีได้
อืมอืม
รอกคันเดิมวิ่งเหรอครับพี่
ครับ
แกรกอีกอะแกก็เอ๊ะ มันยังไงอะแกก็หันไปมองหน้าเพื่อน
อืม อืม
เพื่อนแกก็มองทำหน้าทำตาเลิกลักเลิกลักหันไปมองหน้าเพื่อนแกก็จับคันเบ็ดลุกขึ้นจากคันเบ็ดพี่ตวัดลงไปสวนอิน
ครับ ครับ
สรุปไปสายยังนิ่งเหมือนเดิมพี่
อืม
แกก็บ่นกับเพื่อนเอ้ยมันเป็นยังไงเว้ยวันนี้มัน ทำไมปลามันกินระแวงจัง
อืม
เพื่อนก็บอกไม่รู้จะพูดอะไรก็ไม่เพื่อนไม่มีคำตอบอะไรอ่ะก็สงสัยเหมือนว่านั่นน่าจะเป็นชะโดมากวนหรือเปล่า
ครับ
สงสัยกันประมาณเนี้ย
อืม
ก็ไม่คิดอะไรมากลูกที่สามก็ปั้นลงไปพี่
ครับ
ลูกที่สามจะปั้นลงไปจะบอกตีประมาณสัก30 นาทีได้
อืม
ไอ้คันเบ็ดเจ้ากรรมนะพี่ วิ่งอีกแล้วครับลอกวิ่งอีกแล้ว
อืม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 
ยังแกรกยาวเลยครับ
ครับ
แกบอกตอนนี้ครับไอ้ขนในลำตัวแกทุกรูขุมขนในร่างกายแกบอกลุกสู้ไปหมดเลยพี่ขนหัวตั้งเลยครับ
อืม ครับ
ลุกสู้ไปหมดเลย แกชักบอกคือว่าชักบอกเสียวๆหลังขึ้นมาแล้วพี่
อืมอืม
แกก็หันหน้าไปมองเพื่อน
ครับ
และแกก็ทำใจดีสู้เสือลุกขึ้นไปจับคันเบ็ด ตวัดสวนไปอีกทีนึงพี่
ครับ
ปลายสายก็ยังปกติเหมือนเดิมพี่ยังนิ่งอยู่เหมือนเดิมเลย
อืม
แกก็สาวกับเบ็ดกลับมาแกก็มาคุยกับเพื่อนบอกเฮ้ย สีชักไม่ดีซะแล้ววันนี้จะเอายังไงกันดีเนี่ย
ครับ ครับ
ตั้งแต่เข้าหมายแล้วมึงดูดิ ซ้ายทั้งขวาทั้งซ้ายมันไม่มีใครนั่งตกปลาสักคนเลยมันยังไงวะ
อืม
บรรยากาศแปลกๆยังไงไม่รู้แล้วร้อนหนาวแล้วร้อนยังไงไม่รู้เนี่ย
ครับ
เพื่อนแกก็บอกกูอยากจะบอกมึงตั้งแต่ตอนแรกนะแต่กูไม่กล้าทักกูเห็นมึงอยากจะตกเนี่ยกูก็เลยแบบ
อืม
ไหนๆจะหยุดงานมาทั้งทีก็จะตกกันก็ตกเลย
ครับ
จะเอายังไงจะกลับบ้านกันเลยไหมจะกลับกันตอนนี้เลยไหม เลยพี่หนุ่มแกบอกแกคาใจพี่แกบอกแกขออีกลูกหนึ่งแล้วกัน
อืม
ถ้าลูกนี้แก๊อีกทีและปลาไม่ติดเบ็ดกลับบ้านเลยตัดสายทันทีเลย
อืม อืมอืมอืม
สรุปผลตามนี้
ครับ
แกตีลูกที่สี่ลงไป ตกตีลงไปประมาณ เกือบ30 นาทีเหมือนเดิมอะพี่
ครับ
ลอกคันเดิมเจ้ากันคันเดิมอีกแล้วพี่
อ๋อ
แล้ว แกบอกมันเป็นอะไรที่ผิดปกติธรรมชาติมากไอ้คันเบ็ดจะมากินคันเดิมมันเป็นไปไม่ได้พี่
อ๋อ อืมอืม
ในเรื่องธรรมชาติแล้วมันยากมาก
ครับ
วิ่งเลยครับแกรกยาวเลย
อือหือ
เขานี่จะปล่อยเลยครับ
ครับ
แกบอกใจแกไปอยู่ตรงตะตมมาพี่เต้นตูมตามตูมตามเลย
ครับ
อย่าเป็นแบบที่จะคิดแล้วกันแต่พูดอย่างเงี้ย
อืม
และแกลุกขึ้นอ่ะแกหันไปมองหน้าเพื่อนแกหน้าเพื่อนแกแบบซีดเผือดเลยพี่
อืมอืม
แกจับคันเบ็ดแล้วก็ใจแกบอกจะท่องนะโมตัสสะนะโมตัสสะไป แกจับคันเบ็ดตวัดอย่างแรงเลยครับพี่แจ๊ค
ครับครับ
สรุปปลายคันโก่งงอเลยพี่
อ๋อ
มันคือสัญญาณแบบปลากินเบ็ดแล้วครับ
ติดอันนี้ติดแน่นอนอืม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 
แกก็ดีใจขึ้นมาเลย แกดีใจพี่ชื่นใจขึ้นมาเลย
ครับ
เพื่อนก็บอกแกบอกเฮ้ยปลาติดเบ็ดปลาติดเบ็ดโอ้โหเพื่อนก็ดีใจครับหน้าถอดสีไปเลยทีนี้ถอดสีแล้ว
อืมอืมอืม
กลับมาดีใจแล้ว แกก็เริ่มอัดปลาสาวปลาอัดปลาอัดมาช่วงอัดมาในประมาณสัก6 นาทีได้5 ถึง 6 นาทีได้ปลาเริ่มอ่อนแรงครับพี่
ครับ
วิ่งไปทางซ้ายทีขวาทีเริ่มอ่อนแรง
อืม
ทีนี้มันเหลืออีกไม่กี่เมตรจะถึงฝั่งแล้วล่ะ
ครับ
แกก็เริ่มเปิดสวิตช์ไฟหน้าผากแกเลยแกติดหม้อแบตมาลูกหนึ่งแกเปิดสวิตช์ไฟ
อืม
เพื่อนแกก็จับสวิงเลยครับลงน้ำเลยลงไปมาประมาณเข่า
อืม ครับ
เตรียมจะไปช้อนปลาไปตักปลาให้
อืม
ทีนี้ปลามันก็สู้เบ็ดไปสู้เบ็ดมาวิ่งไปทางซ้ายทีขวาทีใกล้จะถึงฝั่งอีกไม่เท่าไหร่ใกล้จะถึงฝั่งแล้ว
อืม
อยู่ดีๆเพื่อนแกอุทานมันลั่นอ่างเลยพี่ร้องเฮ้ย
อืมอืม
ร้องเฮ้ยลั่นอ่างเลยและก็อุทานคำหยาบออกมาพี่
ครับ
แล้วตัวเพื่อนแกสปริงตัวขึ้นมาจากน้ำอะพี่กระโจนเข้ามาใส่ตัวแกเลยโถมเข้ามาเลย
อ๋อ ครับ
และจังหวะที่แกเพื่อนโถมเข้ามาแต่แกเสียหลักพี่แกจับคันเบ็ดมือจับคันเบ็ดทั้งคู่เสียหลักล้มไปกันไปทั้งคู่พี่
อืม ครับ
ภาพที่แกเห็นครับพี่แจ๊คแกบอกแกจะจำไว้จนวันตายเลย
อ๋อ
มันคือภาพเด็กผู้ชายคนหนึ่งครับ
อ๋อ
ใส่กางเกงขาสั้น
ครับ
ตัวซีดไปทั้งตัวเลยพี่ซีดเผือดไปทั้งตัวเลยครับ
อ๋ออ๋อ
ดวงตาขุ่นเลยพี่
ครับ
แล้วเด็กคนนี้อมเบ็ดอยู่ครับพี่แจ๊ค
อมโอ้โหน่ากลัวว่ะ
อมเบ็ดไปทั้งตะกร้อแล้วอมเบ็ดอยู่
<laughs> เออเออเออ อ่า
อมเบ็ดอยู่ในตะกร้อแล้ว แกบอกว่ามันเป็นภาพเลยที่หลอนและสยองมากแล้วแกบอกแกอยากจะกรี๊ดออกมานะดังๆอะแบบกรี๊ดระเบิง
อืม
อุทานร้องออกมาดังๆแต่แกขยับปากไม่ได้
ครับ
ตัวแกขยับไม่ได้ขาแกตาย
อืม
ขาแกตายไปเลย แต่ช็อกไปเลยพี่มันเหมือนเกิดอาการช็อก แล้วมันมีกลิ่นมากระทบ จมูกแกพี่มันเป็นกลิ่นคาวอะพี่กาวคาวคัก
อืม ครับ
เด็กคนนี้จ้องมาทางแกเขม็งเลยพี่จ้องมาทางหน้าแกเขม็งเลย
อืม
จังหวะนั้นเวลานั้นจะบอกมันเป็นวินาทีที่ทรมานจาก แกมากมันอึดอัดแล้วก็ทรมานแล้วก็หลอนกับชีวิตแกมากแกบอกแกกลัวมาก
อืม อืม
เกิดมาทั้งชีวิตแกไม่เคยเจอผีพี่แกบอกเกิดมาไม่เคยเจอผีเลย
ครับ
เลยแกได้ยินเสียงสักพักหนึ่งแกได้ยินเสียง แว่วมาในหูเสียงเรียกชื่อแกแล้วก็มีแรงกระชากพี่กระชากลากแกไปกระดิน
อา อา โอ้โฮ
มันคือเสียงเพื่อนแกลากแกไปพี่บอกให้วิ่งให้วิ่ง
เหรอโอ๊ยน่ากลัว
จังหวะนั้นแกรู้สติพี่แกก็ทิ้งคันเบ็ดเลย
เออ เออ
แกก็วิ่งขึ้นไปอ่ะ จาก คันแดมอยู่ข้างล่างวิ่งมาข้างล่างเนี่ยจะขึ้นไปข้างบนเนี่ยมันก็ไกลอยู่
ครับ
แกก็วิ่งขึ้นไปข้างบนฝั่งพี่ขึ้นไปบนถนน
ครับ
ที่รถมอเตอร์ไซค์จอด
ครับ
เตรียมจะสตาร์ทรถมอเตอร์ไซค์กลับหนีออกจากอ่างทันทีเลยแต่เผอิญสติแกคิดมาได้จำสติกลับมา
อืม
แกไปไม่ได้พี่
ครับ
แกทิ้งคันเบ็ดไม่ได้ครับ
อา
ชุดคันเบ็ดแกเอามา5 ชุดและชุดเพศทางนั้นนะพี่แจ๊คชุดหนึ่งก็หลายบาทแล้วครับ
อ้อๆ แพงอะ แพงอะอืมๆ
หลายบาทเลยครับ
อืม
แกทิ้งไม่ได้เพื่อนก็ไม่ยอม
ครับ
ตัวแกก็จะกลับก็กลับไม่ได้ห่วงเบ็ด
อืม
เพื่อนก็ไม่ยอมลงแกเลยบอกเอางี้แล้วกัน ขอเวลาสัก10 นาที
อืม
รอเวลาเบื่ออะไรมันจะดีขึ้นมา
ครับ
สถานการณ์จะดีขึ้นมาแล้วค่อยลงมาเอาเบ็ดกันดีกว่า
อืม
เพื่อนก็ใจเย็นขึ้นมาจะถามว่าลดความกลัวตรงนั้นไหม ไม่ได้ลดความกลัวอะไรเลยพี่แกบอกเวลา10
ครับ
นาทีเนี่ยนะมันช่างบีบหัวใจแกมากเลยมันเหมือนเป็นเวลาที่แบบ
อืม
ยาวนานกับชีวิตแกเหลือเกิน
อืม
หลังจาก10 นาทีอะพี่ครบเวลาแกก็เลยเดินมากับเพื่อนมาส่องไฟเตรียมที่จะ มาเอาเบ็ด
ครับ
ภาพที่แกเห็นพี่แต่คิดว่าเด็กคงจะไปแล้วล่ะเนี้ยผีเด็กเนี่ยคงจะไปแล้วล่ะ
อืมอืม
แต่มันไม่ใช่อย่างที่แกเห็นเลยเอ้ยคิดเลยพี่
อืม
ผีมันไม่ได้ผีเด็กคนนี้ไม่ได้ไปไหนเลยพี่วิ่งวิ่งรอบเบ็ดกันเลยวิ่ง
อืม โอ้โฮ
รอบเบ็ดแล้วกระโดดลงน้ำแล้วก็ว่ายน้ำแล้วก็วิ่งภาพมันเป็นภาพเหมือนภาพกอกลับอะพี่
อา
มันเป็นภาพเร็วๆเหมือนภาพกอกลับอะ
ๆครับ
แล้วจังหวะที่ส่องไฟอะแกบอกวินาทีนั้นอะส่องไฟเด็กมันหยุดครับหยุดแล้วหันมาจ้องไฟตามไฟมาเลย
อืม อื้อฮือ
แกเห็นภาพเนี้ยพี่แกบอกแกไม่คิดชีวิตเลยแกบอกเบ็ดก็เบ็ดเถอะแกยังไงแกไม่สนใจแกทิ้งเลยพี่
ครับ
แกขับมอเตอร์ไซค์ออกจากอ่างกัน
อา
ขับมอเตอร์ไซค์แบบ ออกจากอ่างกันแล้วแกจะไปหยุดที่ร้านข้าวต้มโต้รุ่ง
อืม ครับ
ไปสั่งเหล้ากินกันเลยครับแกบอก
อา
จังหวะนั้นที่วันนั่งคุยเลยแกบอกแกไม่ได้ถามอะไรทั้งสิ้นตอนอยู่ในอ่างว่ามันเกิดเหตุอะไรขึ้นมาแกก็เลยถามเพื่อนแกขึ้นมาว่า มึงเห็นอะไรมึงเห็นยังไง
ครับ
เพราะอยู่ในอ่างแกไม่กล้าสอบถามกันนะว่าเป็นยังไง
อืม
เพื่อนแกบอกว่าจังหวะที่กูลงไปตักปลาเนี่ย ไฟมันอ่ะมันไม่สว่างมากแล้วตัวเขาก็บังไฟด้วยเพราะตั้งใจตักปลา
อืม ครับ
ภาพที่เราเห็นปลาน่ะนะตอนแรกก็เห็นแวบๆก็นึกว่าเป็นปลา จังหวะที่กำลังจะตักปลาเนี่ยพี่
อืม
แกเห็นเด็กอะว่ายอยู่ในน้ำคาบเบ็ดอยู่
อืม
แล้วมือเด็กอะกำลังตวัดกวัดแกว่งกำลังจะจับขาเขาไว้ได้ครับ
อืม
จะคว้าขาเขาไว้ได้
อืม
แกเห็นภาพนี้ที่แกถึงได้อุทานร้องลั่นอ่างเลยแล้วก็โจรใส่ตัวพี่หนุ่ม
โอ้โห
พี่หนุ่มก็เลยบอกก็พี่หนุ่มก็เล่าเหตุการณ์ให้กับฟังว่าแกเห็นเด็กเป็นยังไงเล่ารูปร่างยังไง
ครับ
ให้เพื่อนจะฟัง
ครับ
หลังจากกินกันนั้น เช้าอะพี่ประมาณ6 โมงแกบอกแกก็มาตะหน้าอ่างเลยแกมาเอาเบ็ดแต่เช้าเลยที่บอกจังหวะเช้าเลยขนาดเช้าเลยนะพี่เข้าอ่างมาเอาอะ
อืม
มาเอาเบ็ดอะ แกบอกวินาทีที่มาเอาเบ็ดบอกโอ้โหมันเป็นอะไรที่แบบ เช้าเลยยังน่ากลัวพี่ยังหลอนมากอะมันเงียบสงัดไปทั้งอ่างเลยพี่
อืมอืม
แล้วแกมาเอาเนี่ยก็บอกเบ็ดแกนะพี่แล้วเนรนาดหมดเลย
ครับ
จากที่ว่าตั้งกันแบบสวยงามพี่แล้วเนรนาดหมดเลย
ครับ โอ้โห
แกเล่าเรื่องนี้ให้ผมฟัง
อ๋อ
ผมก็บอกโอ้โหพี่หนุ่มเนาะแก ทำไมแกช่างใจเย็นขนาดนี้
อืมอืม
เป็นผมผมหนีตั้งแต่แก๊กที่3แล้ว
เขายังไม่แน่ใจไง คือ
ใช่พี่
คนที่เขาจิตแข็งและอีกอย่างหนึ่งคือผมว่าประสบการณ์เขาเยอะ แต่เขาไม่คิดว่ามันจะมีครั้งที่สี่ไง
ใช่ แกพูดตรงๆอ่ะพี่แจ็คแกพูดกับผมมาบอกว่า
อ๋อ อ๋อ อ๋อ
เอกพี่พูดตรงๆกันนะ
ครับ
พี่ไม่เชื่อเรื่องผีไม่จริง
อืม
พี่ไม่เชื่อจริงเกิดมาพี่ไม่เคยเจอ
ครับ
แล้วพี่สงสัยพี่คิดอย่างเดียวว่าน่าจะเป็นปลากินระแวงมากกว่าพี่คิดตรงนั้น
อืมอืมอืม
ผมเลยบอกนี่ไงไอ้พ่อพี่ไม่เชื่อเนี่ยพี่ถึงไม่อยู่เจอจนเจอดี
ครับ
แล้วหลังจาก จ่ายเงินเสร็จอะไรเสร็จผมก็คืนนั้นผมก็ไปตกปลา
อืม
แล้วผมกับเพื่อนก็ เจอดีกันที่เจอผีพราย
อืมอืมอืม
แล้วก็เจอน้องคนนึงเจอแจ็คพอตนะครับ
ฮะฮะฮะ
คืนนั้นเลย
อ่า โอ้
หลังจากนั้นเสร็จ ผมก็หยุดวิ่งวิน หยุดตกปลาแล้วไปวิ่งวินพี่
ครับ
วิ่งวินประมาณสักอาทิตย์หนึ่ง
อืม
มันด้วยความบังเอิญอะไรของความบังเอิญอะไรของผมก็ไม่รู้ครับ
ครับ
มันเป็นอะไรที่บังเอิญมาก ผมไปรู้จักกับน้องคนหนึ่งรู้จักกันมาหลายปีแล้วพี่
อืม
ผมเนี่ยเป็นลูกค้าน้องคนเนี้ย
ครับ
หลายปี ผมไม่บอกแล้วกันว่าน้องคนนี้มีธุรกิจอะไร
อืมอืม
น้องคนเนี้ย ทุกวันที่ผมจะไปร้านเขาเนี้ยเขาจะเป็นคนที่ friendly ทักทายผมดี ทักทายทุกพี่เอกเป็นไงวิ่งวินดีไหมเป็นไงนู่นนี่นั่น
อืม ครับ
แต่ไปวันนี้น้องไม่พูดทักอะไรน้องก็ไม่พูดครับน้องเงียบไปเลย
อืมอืม ครับ
ผมก็ถามแฟนบอกว่าแฟนน้องไปว่า น้องมันเป็นอะไร แฟนน้องมันก็ไม่พูดอะไรเงียบเก็บบอกให้ถามเขาเอง
อืม
มันก็เกิดความสงสัยแต่ผมก็ไม่ได้พูดอะไรวันต่อมาผมก็ไปอีกก็ถามน้องอีก
ครับ
น้องก็บอก น้องก็ดึงผมมาหลังร้านจะมาคุยกับพี่เอกผมขอคำปรึกษาพี่หน่อยสิผมเครียดมาก
อืมอืม
ผมน้องก็เลยเริ่มเล่าเลยว่าพี่เอกยังไปตกปลาที่อ่างเก็บน้ำนี่อยู่ไหม
ครับ
ผมบอกอยากไปอยู่ทำไมหรอ พี่ไม่ได้ยินข่าวอะไรบ้างเลยพี่บอกข่าวอะไรล่ะมันเป็นอะไร ก็ไม่มีนะ น้องมันก็เริ่มเล่าเรื่องแล้วพี่เมื่อต้นเดือนเนี่ย
อืม
เมื่อปลายเดือนถึงต้นเดือนเนี่ยผมไป เล่นเรือบังคับ
ครับ
ไปกับแฟนสองคน
ครับ
เอาเรือบังคับซื้อมาใหม่พี่ก็เลยลองไปหัดเล่น และจังหวะที่ไปประมาณบ่าย 3 บ่าย 4 โมงเย็นแล้วล่ะ มีคนตกปลากันก็ หลายคนอยู่แต่ทิ้งช่วงกันยาอยู่
อืม
และจะมีลุงคนหนึ่ง และเด็กน้อยคนเด็กคนหนึ่งอยู่อายุประมาณป.5 ป.6 เนี่ยแหละมากับลุงมาหว่านแหกัน
ครับ
แล้วจังหวะที่น้องมันเล่นเรือบังคับพี่เรือบังคับเกิดการพลิกคว่ำ
อืม
และน้องมันว่ายน้ำไม่เป็นครับ
ครับ
แฟนก็ว่ายน้ำไม่เป็นจะไปเอาเรือเอาไม่ได้เลยน้องคนเนี้ย
อืม
ก็เลยเดินมาถามลุงว่าลุงครับลุงว่ายน้ำไปเอาเบ็ดให้ผมเอาเรือให้ผมหน่อยได้ไหม
ครับ
ผมว่ายน้ำไม่เป็นครับก็บอกว่ายขอลุงไปลุงก็บอกโอเคเดี๋ยวลุงเก็บแหแป๊บนึงนะ
อืม
เดี๋ยวลุงจะไปเอาให้เอง ไม่รู้มันเป็นอะไรเกิดขึ้นกับน้องเด็กผู้ชายหลานที่แกมากับลุงครับพี่
ครับ
อยู่ดีๆเด็กคนนี้บอกผมไปเองผมไปเองกระโดดน้ำตุ้มเลยพี่
อ้อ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 
ว่ายไปเอาเรือครับเรือก็ที่คว่ำอยู่ ด้วยว่ายไปเอาเรือเนี่ยพี่ตอนไปเอาแล้วเรือลำเขื่องอะพี่จะเด็กตัวไม่ใหญ่มากอะ
ครับ
แล้วเรือลำเขื่องอยู่เนี่ย น้องก็ต้องว่ายมือเดียวใช่ไหมพี่อีกมือนึงต้องเกาะเรือมา
อืม
สรุป น้องไม่ คือว่ายแล้วไม่มีแรงว่ายหรือยังไง
อืม
น้องไม่มาตามไม่ว่ายกลับครับพี่
อืม
ค้างอยู่งั้นน่ะ น้องผู้ชายน่ะสงสัยเอ๊ะทำไมไม่มาทีลุงแกก็มองแต่ลุงแกไม่ได้ท้วงอะไรแกคิดว่าหลานแกว่ายน้ำแข็งอยู่แล้วแกไม่ได้ท้วงอะไรไง
ครับ
อยู่ดีๆน้องคนเนี้ยน้องเด็กผู้ชายคนที่ว่ายไปเอาเลยเนี่ย จมน้ำพี่ร้องให้ลุงช่วยจมน้ำ
อ้ออ้อ
ก็ตะลึงสิ
อ้อ
ตะลึงกัน แล้วลุงแกก็ตกใจตะลึงสักพักหนึ่งแกก็โดดลงไปช่วยหลาน
ครับ
แต่กว่าจะถึงหลานพี่ลุงน้องคนนี้ก็จมน้ำไปแล้วครับ
โอ้ย
จมน้ำไปเลย
อ่า
แล้วที่จมน้ำไปที่ไอ้เรื่องที่จะมางมเนี่ยจบไปเลยนะครับเพราะหน้าแดมน้ำลึกมากครับผม
ครับ อืมอืม
น้ำลึกมาก
ครับ
ถึงเรือจะคว่ำไม่ไกลแต่ว่า สาเหตุยังไงน้องมันเล่นน้ำมันนั้นอาจจะเป็นตะคริวหรือเปล่าผมไม่รู้ตรงนี้ผมไม่รู้สาเหตุแหละตรงเนี้ย
คิวเออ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  ฮะ
เนี่ยตรงเนี้ยแล้วลุงก็เสียใจน้องก็เสียใจมันเป็นตาบาปให้น้องบอกว่าน้องมัน ทำให้เด็กคนนี้ตาย
โอ้โห
มันเป็นตาบาปที่ฝังใจน้องน้องมันเลยเครียดมันไม่รู้จะพูดกับใครหรอกผมไม่อยากจะคุยกับใครเลยพี่เอกผมพูดตรงๆผมเลยก็ปลอบใจน้องมาว่าน้องมันพูดยากไอ้เรื่องเนี้ย
เออ เออ ครับ อืม
น้องไม่ได้ไปขอให้เด็กคนนี้ไปว่ายน้ำไปเอาเรือ
ครับ
น้องไปหาลุงแต่ด้วยความเด็กคืออยากจะเล่นเรือด้วยมั้งเพราะมันบอกทุกครั้งจังหวะทุกขณะที่น้องกำลังเล่นเรือบังคับเนี่ย
อ๋อ อ๋อ
เด็กคนนี้มองมันตลอดเลยเหมือนอยากจะเล่นด้วย
ครับ
คือน้องเขาอยากน้องเด็กผู้ชายคนที่จมน้ำเนี่ยอาจจะมีอยากจะมีส่วนร่วมกับการเล่นเรือด้วย
อืม
เลยน้องมันเครียดมามันทำให้เด็กคนหนึ่งตายพี่
ครับ
ผมก็เลยบอกว่าอย่าคิดอะไรมากเลยแล้วเรื่องผมก็ถามเรื่องการรับผิดชอบของน้องว่าน้องรับผิดชอบน้องเรื่องงานเขาบ้างหรือเปล่า
อืม อืม
น้องบอกโอ้เรื่องนั้นพี่เองไม่ต้องห่วงครับผมช่วยเหลือเต็มที่
ครับ
จนลุงเขาพอใจครับและลุงเขาไม่ว่าอะไรผมแล้วเข้าใจหลานคนนี้ว่าหลานเขาซนมากครับ
อืมอืม
แต่ผมก็นึกเอะใจมาเลยอุ้ย ก่อนหน้านี้มันพี่หนุ่มเคยเล่าให้ผมฟังนี่ว่ามันโดนผีเด็กหลอก
อืม ครับ
ผมแต่เรื่องนี้ผมไม่ได้เล่าให้น้องผู้ชายคนนี้ฟังนะพี่ผมก็เอาเรื่องนี้วิ่งมาหาพี่หนุ่มเลย
อืมอืม ครับ
มาคุยให้พี่หนุ่มฟัง พี่หนุ่มบอกโอ้โหใช่เลยเอกเอ้ยมันช่างอะไรบังเอิญอะไรขนาดนี้
อ่า
แต่ก่อนหน้านี้พี่หนุ่มรู้แล้วรู้ข่าวแล้วพี่ว่าเด็กผู้ชายจมน้ำตาย
อ่า
เลยแกเล่าให้ฟังบอกเอกจำได้ไหมพี่บอกว่าพี่เข้าอ่างไปอ่ะ
ครับ
มันไม่มีใครมาตกเลยอ่ะ
อืมอืม
เพราะเด็กเพิ่งจะตายได้วันเดียวพี่
โอ้เหรอ
ครับผม
เพิ่งตายก่อนหน้า
แกไม่รู้ข่าวมาก่อน
เพิ่งตายก่อนหน้าที่เขาจะไปตกปลาวันเดียว
ใช่พี่
โอ
แกตก้ข่าว
อ๋ออ๋อ
เอาตรงๆคือแกตกข่าวครับผม
ครับครับ
มันถึงไม่มีใครมาตกปลาเลยเนี่ยแหละ
โอ้โห
ครับผมอ่าง้นี้ไม่ใช่ว่ามีข่าวแค่เด็กจมน้ำตายหรือผู้ใหญ่จมน้ำตายนะพี่
โอ ครับ อืมอืม
จะมีข่าวอาชญากรรมอื่นๆผสมด้วยครับ
โอ้แสดงว่ามันเปลี่ยวมากนะข้างในอ่ะ
ก็อ่างที่แรงอ่างหนึ่ง ข้างในเปี่ยวครับข้างในเปี่ยวแต่รอบนอก้ขอบอ่างจะไม่เปี่ยวแต่ข้างในคันเดนเนี่ยจะเปี่ยวกว่าเพราะว่า
โอ ครับ
มันไม่มีบ้านคนเลยครับมันเป็นสถานที่ของประมงของอ่างของเขาฮะแต่เงียบมาก
อืมอืม และการเข้าไปตกปลาอย่างนี้ผมถามนิดนึงคุณเอกกี้อันเนี้ยคือถูกกฎหมายใช่ไหม
ถูกกฎหมายครับผม
อ๋อถูกกฎหมายโอเคนะครับแสดงว่ามันเป็นที่สาธารณะใครจะเข้าไปก็ได้
ใช่ครับผม
อ๋อแน่นอนว่าอืม
แต่สมัยก่อนมีเล่นน้ำว่ายน้ำเอารถล้างกันได้เดี๋ยวนี้ก็ห้ามนะครับพี่เพราะน้ำต้องคนต้องใช้เขาห้ามเลย
อืม ครับ อ๋อคือน้ำเนี่ยเอาไปชลประทานถูกไหมฮะ
ครับผม
คือเป็นน้ำประปา การที่เขาไปตกปลาอะไรเนี่ยได้สบาย
มี ใช่ครับผม
แต่ถ้าเข้าไปทำกิจกรรมอย่างอื่นเนี่ยคงจะไม่ได้
ครับผมประมาณนั้นครับ
เออโอ้โห
มีเวลาให้ผมเพิ่มเติมมันมีข้อมูลเพิ่มเติมมาตั้งแต่ตอนแรกครับ
เอาไม่
เขาบอกว่า
อืมอืมอืม
นิดเดียวครับพี่นิดเดียว
ฮะฮะ
อ่างเนี้ยพี่มันมีประวัติมาก่อนหน้านี้ครับ
อืม ครับ
อ่างเนี้ยครับมันมี ประวัติมาว่ามีคนร่างทรงบอกมาหรือว่าพระนั่งกรรมฐานมาหรือเปล่าเนี่ยผมไม่แน่ใจ
อืม ครับ
บอกว่าอ่างเนี้ยมีตอตะเคียน อ่างเนี้ยมันคนจะจมน้ำกันทุกปี
อืม
จนเขาเกิดความสงสัยเขาเลยไปให้ร่างทรงดูหรือว่าพระนั่งกรรมฐานอะไรอย่างเงี้ย
ครับ อืม
เลยเขาดูบอกว่ามีตอตะเคียนตอผู้ชายกับตอผู้หญิง
อืม
ตอผัวเมียอยู่ด้วยกัน
ครับ
ถ้าไม่เอาถอนออกมาอ่างนี้ก็ยังจมน้ำตายก็ยังเป็นแบบมีอาถรรพ์ไม่จบไม่สิ้น
อืม หมายถึงว่าต้นตะเคียนที่ว่านี้คืออยู่ในน้ำ
ครับผมอยู่ในน้ำ
ณตอนนี้ก็คืออยู่ในน้ำ
อย่างที่อย่างเดี๋ยวผมขอเล่าอีกนิดนึง
อ่า
ก็ เลยทางการประมงหรือว่าทางการตำบลนั้นน่ะนิมนต์พระทั้งหมด 10 กว่ารูป
ครับ ครับ อืม อืม
ไปลอยเรือล้อมเลยครับ
ครับ
ล้อมเลยแล้วก็เอาสายสิญจน์ล้อมวงแล้วก็สวดมนต์กัน
อืม
สวดมนต์เสร็จแล้วก็มีพระกระโดดลงไปในน้ำไปดำน้ำถอนมา
ครับ อืม
สรุปถอนขึ้นมาได้แค่ตอเดียวพี่
อืม
อีกตอหนึ่งไม่ยอมขึ้นครับผม
ครับครับ
แต่ถอนขึ้นมาตอหนึ่งอะกินคาวคึกเลยพี่กินคาวบึกเลย
อืม ฮะ
ตอนนั้นอะ
ฮะฮะฮะ
อีกตอหนึ่งไม่ยอมขึ้นครับแต่ขึ้นมาตอเดียวเนี่ยมันก็ลดแรงอาถรรพ์ไปได้เยอะแล้วครับพี่แจ๊ค
ครับ อืมอืมอืม ฮะ
แล้ว มีคนเคยผมเคยเล่าเรื่องนี้ให้ใครบางคนฟังผมจำไม่ได้เขาทักบอกว่า ความจริงเด็กจมน้ำเนี่ยเขาไม่ให้ญาติช่วย
ครับ
มันจริงหรือเท็จยังไงผมไม่รู้นะเขาบอกมันจะเป็นอาถรรพ์แล้วถ้าญาติช่วยคนเด็กคนที่จมน้ำจะตาย
อ่า อ่า
หรือใครที่จมน้ำอยู่จะตายห้ามญาติช่วยมันจริงหรือเท็จยังไงผมไม่รู้นะข้อมูลตรงนี้พี่
โอ้คือถ้าเอาเป็นมองความเชื่อมันก็โอเคแต่ถ้าเกิดว่ามองด้วยความเป็นจริงมนุษยธรรมมันคงไม่ได้อะนะฮะ
ใช่พี่ใช่ครับ
เออเออ
มันเรื่องมันเป็นไปไม่ได้เลยครับถ้าโดยมนุษยธรรมแล้วอ่ะคนเป็นญาติหรือไงชั่วโมงนั้นไม่มีใครมาคิดตรงนี้หรอกพี่
ครับ อืม ถูกต้องถูกต้อง อืมอันนี้พูดยากฮะเรื่องพวกนี้ เนาะเท่ากับว่าหมายถึงว่าณตอนนี้เนี่ยตอที่ว่านี้คือยังอยู่ในน้ำ
ครับผม
หนึ่งตอ
ต่อเดียวครับเหลือต่อเดียว
อ๋อ นะฮะตอเป็นผู้หญิงผู้ชายนะฮะ
ไม่รู้ครับไม่รู้แหละต่อผู้หญิงผู้ชายนี่ไม่รู้แล้ว
อ๋อแต่เอาขึ้นไม่ได้ตอเดียว
ครับผม
โอ้นะทุกวันนี้ยังมีคนไปตกปลาอยู่ บ้าน
นี่ครับมีตกปลากลางวันเนี่ยพี่กลางวันเป็นอะไรที่ว่าไปหน้าไปนั่งกินข้าวปิกนิกกันธรรมดามาแต่กลางคืนนี่เป็นอะไรที่เปลี่ยวมากครับ
อืม อืม คือกลางวันกับกลางคืนเนี่ยคนละโลกกันเลย
คนละโลกเลยครับ
โอ้โหโอ้
คนละโลกเลย
อุ้ยพูดแล้วก็
คน
น่าไปดูนะเนี่ย
คนพื้นที่อ่างจะรู้ดีว่าอ่างเนี้ยอาถรรพ์ครับคนพื้นที่อ่างจะรู้กันดี
อืม ครับ
เอาง่ายๆพี่แจ๊คที่ผมรู้คร่าวๆเนี่ยตายกันหลายศพมากอะและที่ผมไม่รู้ข่าวอีกแล้วครับจะขนาดไหน
อืม ครับ อืม เออเออ น่าสนใจฮะคือเป็นอีกหนึ่งที่ที่แบบน่าไปดูอ่ะอยากไปเห็นด้วยตา
ดูด้วยตาพี่มันจะเป็นอ่างธรรมดาอ่างหนึ่งอะพี่มันไม่ได้
หมายถึงไปกลางคืน
เหมือนมันก็เหมือนอ่างทั่วไปแต่ว่าเขาอยู่ที่เจริญหน่อยไม่ได้อยู่ที่กันเปี่ยวอะพี่
หมายถึงไปกลางคืนอยากจะไปลองสำรวจดูอะไรอย่างเงี้ย
ออกไปกลางคืน รับบรรยากาศได้พี่
อ๋อ นะฮะให้เจ้าวีวีมันเดินสำรวจ มันชอบ
ผมมีที่หนึ่งอะพี่
ฮะฮะฮะ
มันมีที่หนึ่ง บ้านผมลพบุรีมันมีหมู่เป็นบ้านร้าง fishing park
อืม
คลับเฮาส์เก่าอยู่
ฮะ
ไอ้ตรงเนี้ยผมอยากให้ ทีมงานพี่แจ็คกับพี่บัตรและพี่วี่ไปลองท้ากันจังเลย
ครับ อืม ฮะ
แต่ว่าผมอยากจะกลับไปบ้าน
ไม่ท้าฮะพวกเราไม่ท้าไปดูเฉยๆได้
ไปสำรวจนะพี่ไปสำรวจก็ได้ครับ
ไปสำรวจอย่างเดียว
มันเป็นอะไรที่สยองมากพี่หลอนมาก
ครับครับ
ผมเดี๋ยวถ้าผมได้กลับบ้านผมจะถ่ายรูปแล้วส่งไปให้พี่ดู
อืม ได้
แค่กลางวันคนยังไม่อยากจะผ่านเลยพี่มันเป็นขับเฮาล้างกลางป่าเลยครับ
ครับ ส่งข้อมูลมาก่อนก็ได้นะครับเพราะว่าลพบุรีมันก็ไม่ไกลเท่าไหร่แค่นี้เองแล้วก็รวมไปถึงอ่างเก็บน้ำด้วยคือถ้าสมมุติว่าวันไหนว่างๆนะ
ใช่ครับ ครับผม
ส่งรูปมาให้ดูสักนิด
อ่างเก็บน้ำนี่ใช่ไหมครับ
อ่างเก็บน้ำเนี่ย
ครับผมถ้ายังไงว่างๆผมก็เพราะจากห้องผมไปก็ไกลโขอยู่หลายเป็น10 กิโลเหมือนกันแต่ไม่เป็นไรถ้าเผื่อผ่านไปผมจะแวะไปถ่ายให้ครับ
อ๋อไกลใช่ไหม เอาแค่หมายถึงว่าถ้าสมมุติว่ามีโอกาสได้ผ่านไปไม่ต้องตั้งใจไป
ครับผม ครับผม
นะถ้ามีธุระปะปังแล้วผ่านแถวนั้นแล้วพอดีนึกขึ้นได้เนี่ยอะไรอย่างเงี้ยครับลองถ่ายรูปแล้วส่งมาให้ดูสักนิดนึง
ครับผม
นะโอเคได้ครับคุณเอกกี้ขอบพระคุณมากๆเรื่องนี้น่ากลัวแล้วครับเรื่องของอ่างเก็บน้ำกระชากหวีดภาค2นะครับได้รู้ที่มาที่ไปของอ่างเก็บน้ำนี้นะครับว่ามีอาถรรพ์อะไรยังไงแล้วก็มีใครเสียชีวิตบ้างอันนี้แค่บางส่วน
ครับ
นอกเหนือจากนั้นอันนี้ยังไม่รู้ว่ามันมีอะไรเพิ่มเติมอีกหรือเปล่า
กำลัง
เนาะโอเคได้ครับคุณเอกกี้ยังไงขอบพระคุณมากๆนะ
ครับผม ครับ ขอบพระคุณมากครับพี่แจ๊คพี่ปากปีวีครับผม
เช่นเดียวกันนะฮะ รักษาสุขภาพด้วยแล้วก็อย่าลืมเชิญชวนใครที่เอ๊ะอยากจะมาเล่าเรื่องผีนี่เขาบอกเป็นป๋าดันนะคนนี้เป็นป๋าดันเลยนะ <laughs> ได้
ครับผม ครับ ผมชอบทุกคนที่ว่า
ฮะ
แบบคอเดียวกันนะพี่มันคือคุยกันทุกคอครับ
ฮะ ครับ นะเราชอบฟังเรื่องผีเหมือนกันนะครับ
ครับผม และรักพี่แจ็ครักรายการ
โอ้ขอบคุณมาก
The Ghost ครับผม
ขอบคุณมากๆครับนะยังไงก็ดูแลรักษาสุขภาพอยู่ด้วยกันแบบนี้ต่อไปเรื่อยๆนะ
ครับผม ครับผมขอบคุณทุกคนครับและสมาชิกรายการทุกคนครับผม
ขอบคุณครับ ครับสวัสดีครับ